สวัสดีครับ อยู่กับ Donutguitar ห้าห้าห้า Shop ครับ วันนี้เรามาดูกีตาร์หายากอีกตัวครับ Baracuda นะครับ ตัวนี้ signature ของพี่ต้น Dezember นะครับ โอ้โห สวยมากครับดูครับ อืมดูลายไฟครับ สวยครับ Baracuda Music โอ้โหลายไฟสวยมากครับ ตัวนี้ก็หายากครับ ก็นานๆเจอทีครับ ก็สภาพยังแบบหล่อจริงครับ สภาพ ตามภาพนะครับ Made in Korea นะครับ ดูครับ ลูกบิดยังไม่ลอกสติกเกอร์เลย คอเนียนๆครับ ดูครับ Baracuda ครับ สภาพสมบูรณ์ดีครับ ใครสนใจก็สอบถามร้านเราได้เลย แบบสวยมากจริงๆ ขอบคุณมากครับ